ซี่ไลน์ชัดมาก
ใช่ นี่ขนาดแค่ สิบสาม วันเอง
คุณหมอเคสเมื่อกี้เป็นไง
เคสเมื่อกี้นะคะ คุณพี่น้ำหวานหลังตัดหนังหน้าท้องไปครบ สอง สัปดาห์แล้วนะคะ คุณพี่น้ำหวานเก่งมากเลย สามารถยืนตัวตรงได้แล้วค่ะ แล้วก็เริ่มเห็นทรวดทรงองค์เอวมากขึ้น แล้วก็เริ่มเห็น sexy line แล้วด้วย
ปกติ สิบสี่ วันนี้เขายืนตัวตรงกันไหมคุณหมอ
ได้บางส่วน บางคนก็
อ่า
สอง สัปดาห์ก็ตรงได้แล้ว บางคนก็ใช้เวลาประมาณ สี่ สัปดาห์ค่ะ แล้วแต่คน
การตัดหนังหน้าท้องอะค่ะ เราต้องคอยก้มตัว เราต้องมีการดูแลตัวเองยังไงบ้าง
หลักๆในช่วงแรกหลังผ่าตัดไปก็จะเน้นเรื่องความสะอาดของบาดแผล อย่าให้แผลถูกน้ำ อย่าให้โดนเหงื่อ หรือว่าไปเจอสิ่งสกปรก อย่างเรื่องการค้อมตัวเนี่ย ช่วงแรกมันจะรู้สึกตึงบริเวณที่เราเพิ่งตัดหนังหน้าท้องไป ก็อาจจะต้องเดินค้อมตัวนิดนึงเอ่อ
โอ้
ก้มๆหน่อยนะคะ เพื่อไม่ให้แผลตึง ไม่ให้แผลปริค่ะ
อ่า ต้องก้มตัวถึงตอนไหนคะคุณหมอ
จริงๆเราจะเริ่มรู้ตัวเองขึ้นเรื่อยๆนะ ถ้าเราเริ่มรู้สึกตึงตอนไหนเราก็ค้อมลงนิดนึงเพื่อให้หายตึง แล้วก็เดี๋ยวมันจะค่อยๆได้มากขึ้นเรื่อยๆในทุกๆวันเอง สำหรับใครนะคะที่ยังกังวลยังมีคำถามยังไม่มั่นใจว่าจะทำดีไหมหรือมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์ถามหมอมาได้เลย หรือว่าจะเข้ามาปรึกษาที่โรงพยาบาลดีอาร์ตก็ได้เหมือนกันค่ะ นี้โรงพยาบาลสวยมากพร้อมรับบริการลูกค้าทุกท่านเลยค่ะ